ที่ผ่านมาเราต้องขอชื่นชมนะครับสำหรับ New Generation ผมคิดว่าเป็นปรากฏการณ์ใหม่ของคลื่นลูกใหม่ที่สร้างกระแสแฟชั่นไทยให้ดูคึกคักยิ่งขึ้นนะครับก็แสดงว่าเด็กรุ่นใหม่ในวันนี้เนี่ยมีความสามารถ ทั้งในแง่งานดีไซน์และก็ในแง่ commercial เราทำเสื้อผ้ามานานนะฮะเมื่อมีรุ่นใหม่มาผสมกันมันก็เกิดกระแสซึ่งน่าจะทำให้ระบบของธุรกิจแฟชั่นไทยเนี่ยมีชื่อเสียงในระดับสากลได้ครับ
การที่มีการประกวดเนี่ยนะครับมันก็เป็นสิ่งที่ช่วยทำให้เด็กของไทยเนี่ยมีการพัฒนาเกิดขึ้นสำหรับคำแนะนำสำหรับผมนะครับผมคิดว่าเรามีจินตนาการอะไรแล้วเนี่ยอยากให้ปล่อยออกมาให้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้ถ้าเราฝันว่าเราอยากได้งานเป็นยังไงเนี่ยจงทำให้งานเนี่ยเป็นไปได้อย่างที่เราคิดแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คืออย่าไปหยุดหาจุดยืนที่เป็นตัวตนตัวเองให้ชัดเจนครับ
จริงๆ เราต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับ ในฐานะของดีไซเนอร์เนี่ยการจะออกแบบเสื้อสักหนึ่งตัวในฐานะดีไซเนอร์เนี่ยก็มีหน้าที่อย่างหนึ่ง การทำแบรนด์ก็เป็นหน้าที่อีกอย่างหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยศิลปะในการออกแบบเสื้อกับศิลปะในการทำแบรนด์เนี่ยเป็นสองศาสตร์ที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง ตัวเราอยากจะเป็นดีไซเนอร์แบบไหน ถ้าเราตั้งเป้าการทำงานของเราไว้แบบนั้นนะเราก็ต้องตั้งวิธีคิด ตั้งกระบวนการทำงานให้ตอบโจทย์ของเรา อันนี้ก็คือเป็นความท้าทายอีกก้าวหนึ่งที่จะเอาความรักในงานดีไซน์ผลงานของตัวเอง มาต่อยอดให้เป็นแบรนด์ที่ประสบความสำเร็จได้ในอนาคตครับ
ก็ควรจะเป็นคนที่รักในสิ่งที่ตัวเองทำจริงๆ คือต้องเอาใจใส่ทุกรายละเอียด แล้วก็ต้องเป็นคนที่ present ความเป็นตัวเองออกมาในเสื้อผ้าได้ชัดเจน แล้วก็ถึงแม้กาลเวลาจะผ่านไปยังไง ก็เอาความเป็นตัวตนนั้นนะเอาไว้เป็นที่ตั้งให้ได้ ปัจจัยสำคัญก็น่าจะเป็นความขยัน แล้วก็ความเอาใจใส่ในงานที่ตัวเองทำคือมันจะทำให้เราพัฒนาตัวเองได้ดีขึ้นนะครับ
ประกาศหนึ่งในสิบนะคะ น้องตูน น้องปันปัน น้องม้วน น้องพอ น้องโบ๊ทนะคะ น้องบอส น้องแคทค่ะ น้องฮิมค่ะจาก